กลับเข้าสู่ TheGoldenSinger เวทีที่พร้อมจะส่องสปอตไลท์เปิดโอกาสให้ทุกคนที่ฝันอยากจะเป็นศิลปิน ได้มาโชว์ความสามารถอันเปล่งประกาย และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป สาวน้อยที่มาจากครอบครัวนักดนตรี ที่มาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเป็นศิลปิน
มิกกี
มาเลย สวัสดี้ครับโอ้โห
สวัสดีครับมิกกี้ โอ้โหครอบครัวนักดนตรีนะเขาบอกครอบครัวนี้
จากข้อมูลบอกว่าเล่นดนตรีทั้งครอบครัวเลยอ่าถือกีตาร์อยู่แล้วเราเล่นอะไรครับ
อืม
ตีกลอง ตีกลองคุณแม่
อ่า
คุณพ่อ โอ้โหครบเลย
อื ม เราก็มาใส่กีตาร์วันนี้โอ้นี่เป็นคนแรกของรายการของเราที่แบบหิ้วกีตาร์ขึ้นไปร้องเพลงเลยนะ
อืม อืม แล้วอะไรทำให้เราหอบกีตาร์มาขึ้นเวทีนี้ครับ
ความ มุ่งมั่นที่อยากจะเป็นศิลปินค่ะ
อืม แข่งขันมาบ่อยไหม
ก็ค่อนข้างจะบ่อย
มีประหม่าวันๆบ้างไหม
นิดหน่อยถ้าเกิดแบบเจอเจอหน้าคณะกรรมการ
แต่ผมเชื่อว่ามิกกี้ทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมขอให้ได้ไฟสามดวงจากคณะกรรมการนะคร
เออ เชิญครับ
ับ มาเดี๋ยวเรามาเชียร์กันตรงนี้เลย
เชิญครับ
โอ้ กับกีตาร์ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัส
ับ
ะ
ดีค่ะ แนะนำตัวหน่อย
ค่ะชื่อมิกกี้ค่ะ บุญยิสาคงดีค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ไหนตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ่าตอนนี้หนูก็เอ่อเรียนอยู่ค่ะ แล้วก็สอนเปิดสอนดนตรีที่บ้านกับน้องชายค่ะ
อ๋อเป็นนักดนตรีทั้งคู่
ใช่ค่ะ แล้วก็เล่นดนตรีกลางคืน
เล่นกลางคืนด้วย
ใช่ค่ะ เล่นตามร้านไวน์อะไร
อ๋อ
มิกกี้ก็เปิดสอนเป็นเปิดสอนเป็นบ้านดนตรีที่บ้านค่ะ ชื่อว่า Mickey and Dragon Music House ค่ะ ก็มีดนตรีที่สอนก็จะมีกลองเปียโนร้องเพลง แล้วก็กีตาร์ค่ะ E minor เออ แล้วก็ ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นหนูก็ยังเล่นดนตรีกลางคืนด้วยค่ะ ก็เป็นเล่นคนเดียวที่ร้านไวน์แล้วก็มีเล่นกับน้องชายด้วยค่ะ ที่หนูอยากมารายการ The Golden Singer นะคะ ก็เพราะว่าหนูอยากเป็นศิลปินค่ะ แล้วก็อยากเอ่อทำให้สุดไปให้สุดทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่น้องชายสนับสนุนหนูอยู่ตลอด ไม่ว่าจะไปงานไหนเวทีไหนเช้าแค่ไหนดึกแค่ไหนคือเราไปด้วยกันเป็นทีมเดียวกันตลอด หนูก็เลยอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเราพยายามกันมาตลอดค่ะ ก็ถ้าหนูประสบความสำเร็จ ถือว่าครอบครัวก็ประสบความสำเร็จด้วย ก็อยากจะทำให้แบบไปให้สุดให้สำเร็จค่ะ
คือความฝันของหนูก็คือเหมือนความฝันของครอบครัวด้วยค่ะ
ครับ
ใช่เพราะว่าเวลาไปไหนก็ไปแบบตุเลงตุเลงด้วยกัน
อืมแสดงว่าวันนี้มาทั้งครอบครัวไหมคะ
ทั้งครอบครัว มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ่ะมีอะไรจะบอกกับกองเชียร์ของเราวันนี้ก่อนไหม
ก็ ไม่มีอะไรค่ะแค่ ก็เดี๋ยวทำให้เต็มที่เหมือนทุกครั้งที่ทำ
โอเค
วันนี้เลือกเพลงอะไรมาคะ
วันนี้เลือกเพลงฉันรักเธอของพี่ทาทายังค่ะ
โอเค
โอเคพร้อมเนาะ
มา มาดูกัน
ก็เพราะฉันเอง นั้นยัง ไม่แน่ใจ ก็เพราะฉันอายถ้าเธอจะรู้ ก็ได้แต่เพียงเฝ้ามอง เธออยู่ บ่อยครั้งที่เธอ ต้องการจะฟัง แต่ว่าฉันเองยังต้องการจะเก็บไว้ บอกเธอวันนั้น มันอาจ เร็วไป จะบอกเธอวันนี้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้า เกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ บ่อยครั้งที่เธอ ต้องการ จะฟัง แต่ว่าฉันเองยังต้องการจะเก็บไว้ บอกเธอวันนั้น มันอาจ เร็วไป จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ ช้าแต่ฉันไม่เคยลืม ยังเก็บเอาไว้ทุกเวลา อยากให้เธอ ได้เห็นคุณค่า เมื่อเวลาที่บอกกับเธอ จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้า เกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ ฉัน รักเธอ
เหมือนเขาร้องให้ใครสักคนน่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
พี่สาวเราแอบมีแฟนไหมเนี่ย อ๋อไม่นะ โอเค
ก่อนจะไปคอมเมนต์อะไรกันอยากถามว่ารู้สึกอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ตอนที่ร้องเพลงเพลงนี้ค่ะร้องให้ใคร
อ๋อไม่ไม่ค่ะแค่แค่ตามเนื้อเพลงใช่ค่ะ
มันยังมีพี่ทาทาอยู่นั้นเยอะ
ใช่
เยอะเลย
อืม
ใช่
ดีนะที่เราขึ้นเพลงมาด้วยกีตาร์มันทำให้มันคลายความเป็นแบบพี่ทาทาอย่างที่เราได้ยินมาบ้าง
อืม
แต่ว่าในเพลงนั้นอะลูกเอื้อนหรือว่าแม้แม้แต่การตีความหมายที่เราก็บอกเองว่าหนูไม่ได้นึกถึงใครเป็นพิเศษหนูตีความหมายตามเพลงอะ ซึ่งนั่นอะจริงๆมันเป็นปัญหาในการเลือกเพลงเลยนะ
อืม
เพราะว่ามันอาจจะคือเพลงที่เราไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นไม่ได้มีประสบการณ์ส่วนตัวมากขนาดนั้นแล้วเราก็อาจจะติดกับเวอร์ชั่นของ พี่เขาค่อนข้างเยอะ
อืม พี่ตู่ขอค้านนิดนึงในในฐานะคนที่ไม่เคยฟังเพลงนี้ต้องและต้องขอโทษ
โอเค
อืมเอาค่ะ
พี่ทาทาด้วย
อ่าอ่าอ่า
ผมว่ามันดี
โอเ
ในใน
อ๋อ
ค
ความคิดผมแต่ว่าผมผมแค่มองว่า มันมีมันมีแผล
อ่า
เล็กๆน้อยๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่ performance ที่ perfect มันมีแบบอาจจะมาจากความตื่นเต้นหรือว่าความที่เราอินไปกับกับสิ่งที่เรากำลังพูดในเพลงจนจน มัน มีแพท
อ่ะผมขอมีมีเรื่องจะบอกอยู่ ไม่ค่อยชอบ โชว์ของเพลงฉันรักเธอเท่าไหร่ บางท่อนบางจุดเนี่ยเราเลือกโน้ตที่บิดไปจากสิ่งที่ทาทาทำไว้กลายเป็นเราเลือกโน้ตไม่ดีอีกอะ ซึ่งซึ่งมันเลยทำให้แบบพอประกอบกันแล้วเนี่ยโหมันมีความไม่ลงตัวอยู่
เราจะต้องตัดสินใจแล้วค่ะใครจะเริ่มก่อนค่ะ พี่ตู่หรือป๋าดีคะ
พี่ขอตัดช่องน้อยแต่พอตัว
โอเค
ผมตัดสินในฐานะคนจากยุค เก้าสิบ ซึ่งบังเอิญฟังเพลงนี้บ่อยมากเพราะว่าออกมาในช่วงที่ผมเป็นดีเจผมเปิดแทบทุกวัน ผมเลยต้องขอบอกว่ายังไม่ผ่านครับ
มันต้องมีที่ของหนูแน่นอน อาจจะไม่ใช่ตรงนี้วันนี้ แต่ในวงการเพลงของเราสักวันหนึ่งครับ วันนี้ พี่ตู่ขอให้ผ่านแล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตให้ไม่ผ่านสำหรับ performance นี้นะคะ
สองไม่ผ่านจากคณะกรรมการครับ นั่นหมายความว่า ไม่ผ่านเข้าสู่รอบคัดกรองนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปนักร้องกลางคืนที่ตั้งใจมาเดินตามความฝันหวังต่อยอดสู่การเป็นศิลปินเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัว
สวัสดีครับ
คุณโซจูสวัสดีครับ
เหมือนคุณรู้จักกันมาก่อนมันยังไง
รู้จักครับเขาเพิ่งมาเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวผ่านไปปีเดียววันนี้กลับมาเยือนเวทีนี้
ครับผมอะไรทำให้รู้สึกอยากกลับมาที่เวทีใหญ่แบบนี้อีก
อยากไปให้มันถึงฝันมากกว่านี้ครับเพราะครั้งที่แล้วเหมือนจะทำไว้แบบ ได้ไม่เต็มที่เรื่องตัวตนของตัวเองหายไป
ครับ
ใช่ครับ
แล้วมาวันนี้ เราแก้ไขมายังไง
ก็หายเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ยไปหาซะแล้วคุณโซจู
แต่ผมเชื่อว่าวันนี้พี่โซจูน่าจะเตรียมตัวมาอย่างดี
อืม
ขอพอพอ
พร้อมไหมครับ
พร้อมก็ได้ครับ
พร้อมก็ได้
งัดครับผมงัดความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาผมเชื่อว่าหนึ่งปีผ่านไปพี่น่าจะเจออะไรแล้วถูกต้องไหม
ขอให้ได้สามผ่านคณะกรรมการเลย
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ผิดด้านค่ะอยู่นี่ค่ะ
เอาให้รอบชิดเลยนะฮะ
เป็นเวทีมวยเลยครับผม
แนะนำตัวเลยครับ
ครับชื่อโซจูครับทัศนัยจันทไผ่ครับผม
โอ้โหแค่ได้ยินชื่อก็เริ่มเมาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
เป็นนักร้องกลางคืนที่เชียงใหม่ครับผม
อ๋อ
ได้ยินมาว่าเป็นตัวตึงแถวเชียงใหม่ด้วยใช่ป่ะ
ครับตึงหมดแล้วตอนนี้เสื้อผ้าเริ่มใส่ไม่ค่อยได้แล้ว
โอเค
ชื่อโซจูนี่คือตั้งเองหรือเปล่าครับหรือเป็นชื่อตั้งแต่
ครับตั้งเองครับ คืออยากจะมีชื่อเกาหลีเป็นของตัวเองอ่
อ๋อ อืม
เลือกได้ดี
า
เลือกได้ดีเนาะ
ดีไม่เลือกกิมจิอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
พอดีชอบอย่างนี้ครับ
อ๋อชอบ
แล้วในนี้ที่ป๋าบอกว่าเป็นตัวท็อปในเนี้ยคือเขาบอกทำไมถึงบอกว่าเป็นตัวท็อปล่ะทำไม
อืม
ผมไม่ได้ top หรอกครับแต่ผมร้านในร้อง top top ในเชียงใหม่ครับ
ร้องในร้านท็อปท็อป
อ๋อใช่
<laughs> อันนี้เป็นมุกใช่ไหม
ตั้งใจครับตั้งใจ
อ๋อตั้งใจนะโอเค
ตอนนี้ผมก็ร้องเพลงกลางคืนอยู่ครับวันหนึ่งก็เฉลี่ยร้องประมาณ สามถึงสี่ ล้านทุกวันนี้ผมก็เป็นเสาหลักของครอบครัวครับ หนึ่งจองอาม ตื่นมาก็มาเลี้ยงลูกครับเลี้ยงลูกจนถึงเย็น แฟนเลิกงานมาเสร็จผมก็ต้องกลับไปทำงานตอนกลางคืนต่อก็คือร้องเพลงครับ ร้องเพลงจนถึงประมาณตีสองถึงจะกลับบ้านได้ใช่ครับ ร้องเพลงกลางคืนทุกวันนี้ถามว่าหนักไหมหนักครับเลิกดึกๆมันก็ทำให้สภาพร่างกายก็แย่บางทีก็ไม่สบายเสียงหาย ทำไงได้เราเลือกไม่ได้ <laughs> เรามีความสามารถของเราด้านนี้ก็อยากจะใช้ให้มันเต็มที่ครับ ถามว่ามันมีท้อบ้างไหมก็มีครับแต่ผม มีกำลังใจที่ดี ก็คือครอบครัวของผมแล้วก็ลูกชายตัวน้อยๆที่ทำให้ผมแบบเออมีแรงฮึดสู้ กับการหาเงินครับ ความฝันสูงสุดแหละครับผมก็อยากจะเป็นศิลปินนะครับ อยากจะให้ครอบครัวภูมิใจ และอยากจะให้ ลูกชายผมได้เห็นด้วยว่า พ่อมันก็เจ๋งนะ ถ้าเรามีฝันอะไรอะ เราอย่าไปหยุดฝันเราทำในสิ่งที่เรารักจนถึงที่สุด ฝันยังไงต้องไปให้ถึง และสักวันมันจะเป็นของเรา ครับ
แล้ววันนี้เลือกเพลงอะไรมา
เพลงกุมภาพันธ์ครับ
ทำไมเลือกเพลงนี้ฮะ
ก็ผมว่าความหมายมันดีนะ
อืม
อาจจะตรงกับชีวิตผมด้วยอะไรอย่างนี้เพราะผมเพราะผมมีครอบครัวไงฮะ ผมมีครอบครัวเป็นของตัวเองผมมี
ครับ
ครับ
ลูกชาย
ครับ
อืม
ถ้าวันใดวันหนึ่งมาผมตายจากเขาไป แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะอยู่ได้ไหม อะไรประมาณนี้แหละครับ
อืมอืมอืม
โหนี่คุณแบบหักมุมมากเลยนะคุณ
นั่นนี่
อืม
คุณเปิดตัวมานี่แบบ
เดี๋ยวโชจูเงี้ยกางเกงเขียวอะ
เตรียมจะสนุกสนานเฮฮามากนี่คุณเลือกทางลึกมานำเสนอในวันนี้เลย
ครับอยากอยากดึงหมดเศร้าบ้าง
โอเคเออโอเค
อืม อ่ะ
จะเศร้าไหมนะ
มากุมภาพันธ์เชิญฮะ
ครับผม
<laughs>
คงเป็นที่ฟ้าเบื้องบน เป็นคนขีดโชคชะตา สร้างฉันและเธอให้มาแต่กลับต้องเสียเธอไป ฉันรู้ว่าไม่มีวันจะเหนียวและรั้งเธอไว้ข้างกาย จะทำยังไง ก็คงไม่มีหนทางหากชีวิตฉันต้องขาดเธอไป จะเป็น ยังไง ชีวิตคงไร้ความหมาย และเหมือนไร้พลัง ร่างกายที่เคยอดทน ก็คงไม่มีกำลัง ไม่มีความหวังให้ฉันได้ชื่น หัวใจ แค่เพียงพรุ่งนี้ถ้าตื่นมา มองไปไม่เจอเธอ แค่นึกก็ทำให้เพลอหวั่นและไหว ในใจ ถ้าเราจะต้องจากกัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด คงรู้ใช่ไหม ว่าฉันจะต้อง เสียใจ เสียใจ จนตาย หากชีวิตฉันต้องขาดเธอไป จะเป็นยังไง ชีวิตคงไร้ความหมายลา มันไร้พลัง ร่างกายที่เคยอดทน ก็คงไม่มีกำลัง ไม่มีความหวังให้ฉันได้ชื่นหัวใจ แค่เพียงพรุ่งนี้ถ้าตื่นมามองไปไม่เจอเธอ แค่นึกก็ทำให้เพลอหวั่นและไหว ในใจ ถ้าเราจะต้องจากกัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด คงรู้ใช่ไหม ฉันจะต้องเสียใจ คงรู้ใช่ไหมฉันจะต้องเสียใจ เสียใจ จนตาย
เฮ้ยร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไปเหมือนกัน ไปด้วยเหมือนกันค่ะ
เอาไปโอ้คุณก็ไปด้วย
นิดนึงเป็นคนแรกของวันนี้ที่แบบมันจุกขึ้นมาเหมือนกัน
โว
เออดีมากดีมากครับ
้
ขอบคุณครับ
แค่อาจจะบอกว่า โหนี่คือความรักของคนที่เป็นพ่อเนาะ
อืมอืมอืม
พาเพลงนี้ไปอีกที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าไอการร้องแบบนี้มันถ่ายทอดอารมณ์ได้ได้ดีมากๆนะมันก็
อืมอืม
มันมันมันคุณควบคุม dynamic ของคุณได้ดีมากๆอ่าผม ชอบ เกือบทุกอย่างแต่ผมรอแค่โน้ตเดียวอะ ให้คุณขึ้นเสียใจจนตายอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งผมรู้สึกว่าคุณร้องถึง อ่ะ ท่อน ad-lib อะโซจูใส่โน้ตสูงเข้าไปแต่ว่าไอตัวทำตัวของเนื้อเพลงอะฮะ เรารู้สึกว่า มันมีช่องช่องที่สามารถจะใส่ใส่โน้ตเหล่านี้เข้าไปได้ให้เพลงในในเรื่องของเพลงของกราฟของเพลงมัน peak ขึ้นไปได้อีกนะฮะ
ครับผม
แต่นอกเหนือจากนั้นผมมองว่าก็เป็น performance ที่ที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาเล่าเรื่องออกมาได้ดีมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ขอเสริมเลยแล้วกันไว้แล้วค่ะแค่อยากจะเสริมเพิ่มเติมแล้วกันค่ะแพรรู้สึกว่าการที่เราทำงานร้องกลางคืนบ่อยๆทำงานบ่อยๆ
แพทไหวแล้วใช่ไหมโอเคอ่า
ในในเพลงของคนอื่นๆเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เรา มีระบบ autopilot ของเราอยู่ประมาณนึงแพทเชื่อว่าแพทเชื่อแบบ
อืม
ใช่
นั้นใช่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
แพทอยากให้เขาจะไปพัฒนาเพิ่มตรงเนี้ยแบบหาตัวเองเอาตัวเองออกมาซึ่งแพทว่าที่พี่ตู่พูดเมื่อกี้คือมีอยู่แล้วมีอยู่เยอะแต่ว่าเหมือนตอนต้นนะมันออกมาไม่เท่าตอนท้ายอยากให้ไปลองเอาอารมณ์ออกมาแบบครึ่งหลังเยอะๆเต็มทั้งเพลงเลยแล้วให้รู้ว่านี่เราเป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้เราไม่ได้ร้องเพลงคนอื่นนะคะ
ครับผม
ผมว่าเอ่อ ผมผมเห็นด้วยกับแพทก็คือไอ้เรื่อง autopilot ไอ้เรื่องการที่เราต้องร้องทุกคืนมันมันจะมี
ครับ
ร่องเสียงบางอย่างอะที่ผมผมผมเชื่อว่าในเชิงเทคนิคมันเป็นการออมแรงมันเป็นการที่ต้องใช้เพราะว่าคุณต้องร้องอย่างนี้วันละเป็นหลายชั่วโมงแล้วร้องทุกวันแต่ร่องเสียงพวกนี้มันทำให้ตัวตนคุณไม่ชัดเจนเพราะว่าเราจะ
ครับ
อืม
ได้ยินวิธีนี้อยู่เรื่อยๆบ่อยๆมันมี มันมีที่ที่คุณไปในครึ่งหลังที่มันพิเศษมากๆแล้วเรารู้สึกผมรู้สึกเสียดายว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปอย่างนี้เยอะๆแล้วมันอาจจะทำให้โชว์เนี้ยมันหรืออย่างน้อยเราจดจำโซจูในฐานะ ศิลปินคนหนึ่งได้อย่างชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะฮะดังนั้นก็
ครับผม
ถ้ามีโอกาสได้ได้โชว์ในรอบต่อไป จัดวางอาวุธที่คุณมีให้มัน ให้มันเห็นได้เด่นชัดยิ่งขึ้น
ครับรับทราบครับ
ซึ่งเราเชื่อว่าคุณทำได้ด้วยเพราะว่าคุณพิสูจน์ได้เห็นในท่อนหลังในช่วงท้าย
ใช่ ทำแล้ว
ดังนั้นผมเริ่มก่อนเลยก็แล้วกันผมอยากฟังอะไรแบบท่อนท้ายเยอะกว่านี้ถ้าคุณมีโอกาสได้เดินไปโชว์ในรอบต่อไปผมให้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ก็เช่นเดียวกันค่ะ ทิ้งระบบ autopilot ไปให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน คิดว่าจะได้เจอกันก็ให้ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ผมอยากจะเห็นว่าเทปหน้าคุณจะใส่กางเกงสีอะไรมา ผมก็ให้ผ่านครับผม
ขอบคุณครับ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 
ยินดีด้วยครับ
ค่ะ
เออแต่ผมรู้สึกว่า เขาไปได้สูงกว่านี้
เนอะ